เหรียญ20 บาทนิกเกิลวาระที่ 7 เหรียญครบ 120 ปีสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินกับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกๆท่านกลับมาพบกับการพูดคุยเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับในวันนี้มีอีกหนึ่งเหรียญของเหรียญนิกเกิล20 บาทนะครับในวาระที่ 7 จะมาพูดคุยกันนะครับเป็นเหรียญครบ 120 ปีของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนั่นเองเรามาดูรายละเอียดของเหรียญกันเลยดีกว่านะครับเหรียญนี้มีขนาดน้ำหนัก 15 กรัม มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 32 มิลลิเมตร มีการครบรอบวาระนะครับของเหรียญคือวันที่ 18 กันยายน ปีพุทธศักราช 2538 มีการประกาศออกใช้งานของเหรียญจริงๆนะครับวันที่ 1 กันยายน ปีพุทธศักราช 2538 จำนวนการผลิตของเหรียญมีทั้งสิ้นเพียง 800,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับสำหรับเหรียญชนิดราคาอื่นๆในวาระเดียวกันนั้นก็จะมีแบบชนิดราคาแบบธรรมดาและแบบขัดเงาในมูลค่าราคา 600 บาทนะครับแบบขัดเงามูลค่าราคา 20 บาท เรามาดูลวดลายของเหรียญกันเลยดีกว่าด้านหน้านะครับลวดลายของเหรียญกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ 5 พระพักตร์ตรงนะครับทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบพลเรือนทรงสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 พระพักตร์ตรงนะครับทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบจักรีปกตินะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้าน ซ้ายมือนะครับจะมีพระปรมาภิไธยย่อจปรนะครับภายใต้พระมหามงกุฎนะครับด้านซ้ายด้านขวามือจะมีพระปรมาภิไธยย่อภปรภายใต้พระมหามงกุฎเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือด้านหน้า ของเหรียญเรามาดูลวดลายนะครับของเหรียญกันเลยดีกว่า เหรียญนี้จะเป็นแบบ UNC นะครับมีลวดลายไม่มากนักนะครับสำหรับด้านหน้า เดี๋ยวผมจะเปิด นะครับ เปิดแฟลชให้ดูนะครับถึงความเงางามแล้วก็ความละเอียดนะครับแบบ UNC จะไม่ผ่านการใช้งานนั่นก็คือไม่ได้เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับซึ่งสามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายก็จริง แต่ก็ไม่ได้นิยมเป็นเหรียญหมุนเวียนเหมือนเหรียญที่ระลึก10 บาทนะครับที่ยังคงมีบางส่วน ที่ปะปนนะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนอยู่ นะครับนี่คือด้านหน้า ขอบเหรียญนะครับเป็นเฟืองจักรนะครับ ทั้งหมดเลยจะเห็นความเงางามนะครับของเหรียญ เดี๋ยวผมพลิกกลับไปด้านหลังของเหรียญนะครับเพื่อเรียนรู้กัน พลิกกลับมาที่ด้านหลังของเหรียญนะครับกลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ภายในวงขอบเหรียญด้านบนจะมีข้อความว่า120ปีการตรวจเงินแผ่นดิน 2418 สำนักงานตรวจถึงสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน 2538 ด้านล่างจะมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับและมีข้อความบอกชนิดราคา20บาทโดยจะมีจุดกลมคั่นระหว่างข้อความด้านบนกับข้อความด้านล่างนั่นเองนะครับอันนี้คือด้านหลังของเหรียญ20บาท นะครับนี่คือความเงางามของเหรียญแบบ UNC เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานหรือมีรอยขีดข่วนที่น้อยที่สุดนะครับน้อยที่สุด ครับนี่งดงามมากนะครับ